สรุปแล้วเนี่ยการประเมิน ว PA เนี่ยต้องมีเอกสารไหมต้องจัดทำแฟ้มหลายๆแฟ้มเหมือนเดิมไหมต้องมีคลิปวิดีโอต้องจัดบูธต้องทำอะไรต่างๆนานา เหมือนเดิมไหมอ่ะไหนบอกเป็นวใหม่ไงไหนบอก PA ไม่เน้นเอกสารแล้วทำไมหลายๆที่ถึงยังทำเอกสารเยอะแยะมากมายเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับทุกคนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับครูแบงค์นะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็เชื่อว่านะครับหลายคนเนี่ยในช่วงนี้เดือนกันยาใช่ไหมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะประเมิน ว PA อยู่ซึ่งเป็นวใหม่ใช่ไหมวใหม่มีเกณฑ์ใหม่มีรูปแบบอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราได้แบบ ต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนการประเมินไปเรื่อยหรือว่ามันเป็นรูปแบบการที่จะให้ครูอย่างเราเนี่ยพัฒนา นะครับอ่ะโอเคก็ช่างมันเถอะนะฮะไม่ว่าจะมีอะไรออกมาเราก็ต้องทำให้ได้นะฮะเพราะว่าครูไทยต้องทำได้ทุกอย่างใช่ไหมอ่ะนะครับอ่ะโอเคนะครับก็เข้าสู่ประเด็นของเรานะครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ สรุปแล้วเนี่ยว PA ต้องทำเอกสารไหม ต้องเตรียมแฟ้มประเมินไหม ไหนบอกว่า PA เนี่ยต้องไปประเมินในชั้นเรียนต้องประเมินตามสภาพจริงตามใบงานตามคุณภาพของเด็ก นะต้องไปดูผู้เรียนเป็นส่วนใหญ่ นะครับผมสรุปให้แบบนี้นะครับ ว PA เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเป็นปัจจุบันครับ อ่าเป็นปัจจุบันยังไงนะครับก็ย้อนกลับมาว่าว PA เนี่ยเขาบอกว่าลดภาระครู ลดเอกสาร วงเล็บการประเมิน นะครับ อ่าเข้าสู่เรื่องเอกสารอีกแล้วสรุป PA เนี่ยต้องทำเอกสารไหม นะครับ ต้องทำครับ ตอบให้นะครับต้องทำ แต่เอกสารที่ต้องทำนั้น เป็นเอกสารพื้นฐานที่ครูต้องมีอยู่แล้ว นะครับต้องมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านการพัฒนาตนเอง นะครับหรือแม้แต่กระทั่งประเด็นท้าทายที่เราทำข้อตกลงไว้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเอกสารพื้นฐานยกตัวอย่างเช่น เอกสารการจัดการเรียนการสอน แน่นอนนะครับก็ต้อง มาจากหลักสูตร นะครับเราต้องมีอยู่แล้วแหละทุกโรงเรียนก็มีหลักสูตรจริงไหม ต้องมีโครงสร้างรายวิชาต้องมีแผน คุณครูต้องมีอยู่แล้ว นะครับแล้วย้อนกลับไปที่ผมพูดว่า ทำไม PA ถึงเหมาะสำหรับคนที่ทำงานเป็นปัจจุบันก็คือเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่เราไม่ใช่เมื่อก่อน ก่อนที่เราจะทำการเปิดเรียนมาเนี่ยนะครับเราต้องเขียนแผนเตรียมไว้แล้วแหละเสนอหัวหน้าวิชาการ แล้วก็เสนอผู้อำนวยการเพื่อที่จะอะไรครับอนุมัติแผนการสอนของเราแล้วก็หลังจากที่เราสอนเสร็จแต่ละชั่วโมงเราก็บันทึกท้ายแผนว่าเด็กของเราเป็นยังไง นะครับมีการให้คะแนนนะครับถ้ามีใบงาน ก็เก็บใบงานไว้เนี่ยนะครับถ้าใครทำงานเป็นปัจจุบัน วPA เนี่ยสบายสบายเลย นะครับอ่ะทีนี้ หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นกังวลนะครับอาจจะเป็นกังวลว่า ไหนบอกว่า วPA ไม่ต้องประเมินเอกสารแล้วหลายคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำเอกสารเลยแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะครับทุกคนครับ อะไรที่เป็นเอกสารพื้นฐานเราก็ต้องมี นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับเหมือนเดิมก็คืออะไรครับเหมือนเดิมก็คือ พวกเอกสารต่างๆเมื่อก่อนเราจะประเมินใช่ไหมเราจะมีแฟ้มเยอะแยะมากมายเป็นสิบแฟ้มเป็นอะไรต่างๆแบบเนี้ย นะครับ แยกเป็นแฟ้มเป็นแฟ้มนะครับเป็นสิบแฟ้มเป็นอะไรต่างๆเนี่ยไว้ให้กรรมการพอถึงวันประเมินเนี่ยก็เชิญกรรมการมาประเมินแล้วก็จัดบูธจับผ้าจับอะไรแล้วก็จัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คล้ายๆกับนำเสนอ นะครับซึ่ง แบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มภาระครู นะครับอย่างที่เขาบอกมานะครับเพิ่มภาระยังไงเมื่อก่อนเนี่ยนะครับอันนี้ก็เห็นนะครับจากประสบการณ์แล้วก็ จากตัวเองนี่แหละเอกสารบางตัวเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่งทำขึ้นก่อนที่วันที่เราจะประเมินมันก็เหนื่อยพอสมควรนะครับบางสิ่งบางอย่าง นะครับเราไม่ได้มีเป็นปัจจุบันมันก็เหนื่อยเพราะว่าเราต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับแต่อย่างที่บอกว่า PA เนี่ยเขาไม่เน้นไม่เน้นเอกสารแล้ว นะครับเขาไม่เน้นเอกสารการประเมินแล้วเขาจะไปดูสภาพจริงนะครับในชั้นเรียนเราสอนยังไงเด็กของเราเป็นยังไงอยากดูผลงานของครูใช่ไหมเปิดสมุดเด็กดูนะครับครูให้เด็กทำอะไรถามเด็กครูคนนี้สอนเป็นยังไงเนี่ยแบบนี้นะครับแต่เขาบอกว่า สำหรับคณะกรรมการเหมือนกันนะครับที่ได้ฟังมาก็คือกรรมการเขาก็คงจะไม่มาถามหาเอกสารของเราหรอกนะครับยกเว้นว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากดูจริงๆนะครับเขาอาจจะขอดูก็ได้เห็นเราสอนดีอุ้ยเราใช้แผนอะไรเออเขาอยากดูเราใช้กระบวนการยังไงเขาอาจจะขอดูแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่าง นะครับแบบนี้ นะครับก็สรุปให้ง่ายๆก็แล้วกันนะครับสำหรับ วPA ต้องมีเอกสารการประเมินหรือไม่ ก็สรุปว่าต้องมีนะครับแต่ก็ต้อง ก็ลดลงไม่เน้นเท่าไหร่แต่สิ่งที่ต้องมีเอกสารหลักๆเลยก็คือเอกสาร ที่เราปฏิบัติงานนั่นแหละนะครับเอกสารพื้นฐานนะด้านการจัดการเรียนการสอนด้านการพัฒนาตนเองซึ่งทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าเรามาทำงานในระบบราชการใช่ไหมนะครับเราก็ไม่สามารถ พูดปากต่อปากด้วยวาจาได้มันก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรนั้นแล้ว ถ้าใครทำงานเป็นปัจจุบันผมบอกเลยว่าวPA เนี่ยสบายครับทุกคนครับสบายมากนะครับแล้วก็ประเด็นท้าทายก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอะไรครับเราวางแผนไว้แล้วไงเราก็เพียงแค่ทำตามไทม์ไลน์ของเรา สบายครับถึงวันกรรมการมาประเมิน นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่า เราแผนไว้หมดแล้ว นะครับอ่ะทีนี้ สำหรับผมนะครับก็จะมีในส่วนของคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับเป็นไอเดียนะครับการเก็บงานเพื่อที่จะให้คณะกรรมการเนี่ยนะครับได้เห็นเราได้ตลอดเวลาอยากจะประเมินตอนไหนก็สามารถประเมินได้นะครับถ้าวันไหนกรรมการสะดวกเขาก็อาจจะมามาประเมิน ในชั้นเรียนจริงๆแต่ถ้าไม่สะดวกเราก็มี ที่ที่จะให้เขาดู นะครับอ่ะโอเคถ้าทุกคนอยากดูก็ไปติดตามในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับอ่ะก่อนที่จะจากกันนะครับทุกคนครับกระซิบถามเบาๆนะครับ มีโรงเรียนไหนยังทำเอกสารยังทำแฟ้มแล้วก็ผอ.ให้นำเสนอประเมิน ไหมครับมีไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็แล้วกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเนาะหลังจากที่เราประเมินไปรอบสองรอบมันก็น่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับแต่ก็อยากรู้นะครับว่า PA เนี่ยมันทำให้ลดภาระงานครูจริงไหม นะครับลดเอกสารจริงไหมนะครับคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ สำหรับช่องนี้ก็หวังว่าจะให้ประโยชน์กับทุกคนนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปไปดูไอเดียที่ผมจัดทำเอกสารของผมเองนะครับติดตามไว้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ